อ่าส่งงานกันหน่อย เอาลองดู ควันดูควันนี่เป็นไงโอเคไหม ลากไหม มันลากได้อีกนะเห็นไหมมันยังไม่ตัดระเบิดเลย อ่าเป็นไงได้ไหม มากว่าเดิมนะ ควันเป็นไงควันดูยังเมื่อกี้ โอเคไหม
ยังยังหนาอยู่พี่
ยังหนาอยู่อะ เราลองไม่ซัดลองกดกดเบาๆแล้วดูดิได้ไหมเพราะถ้ากดควันมาอยู่แล้ว อ่าลองขับเบาๆดูถ้าควันบางๆโอเคถูกใจไหม แบบขับเรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องซัดอะ
โอเคพี่วัน
เทาๆ ได้แล้วนะถ้ากดแล้วควันมานะ โอเค แก้งานเจ้าอื่นครับ อ่า U สี่ นะฮะ ดีแมก อันนี้ตัว วี จี เอส เนาะตัวนี้เนาะ
อ่า
โอเคเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นยังไง step นี้
โอเคพี่ประหยัดน้ำมัน
แล้วก่อนจะมาแก้ผมอาการเป็นยังไง
วันท่วม ปลายห้อย
อ่า
วิ่งไม่ออก
อ่า อันนี้ซื้อปื๊ดตืดเลยนะ
ใช่
ได้เดี๋ยวเราไปลองรถกันยังไงขอบคุณที่ใช้บริการนะโอเค อ่าสนใจทักได้ครับผมสวัสดีครับ